กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูก รวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราเนี่ยก็เอา MPX กันมาอีกแล้วครับทุกคน MPX กระสุนเจาะเนื้อนั่นเองนะผมเนี่ยไม่เล่นอยู่แล้วครับเจาะ4เจาะ3นะผมเล่นเจาะเนื้อมากที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นปืนที่ มันแรงที่สุดแล้วครับทุกคนเจาะ4ก็แรงครับเจาะ3ก็แรงแต่ว่าผมว่าเจาะเนื้อเนี่ยแป๊บเดียวก็หายถ้าเรายิงโดนเนื้อเขาเต็มๆนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราไม่ได้มานั่งดักทุกคนเราจะเอา MPX มาวิ่งลุยครับทุกคนลุยในแมปไล่นั่นเองอันนี้ไล่พื้นที่ต้องห้ามแล้วนะครับทุกคนไปครับไม่ก็ทุยไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนไปเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้พวกผมอยู่กันที่คอกม้านะครับทุกคนโอ้โหบอทยิงโคตรแรงเลย ยิงโคตรโหดทุกคนดูดิ โหดจัดเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนผมเจ็บคอมากเลยตอนนี้
อุ้ย ก็จริงเข้าในบ้าน
กลางมาไหมแต่ว่า
เฮ้ยมีคนมาวะ
มันกลางมาก
ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้
โอ้
เออ
สองคนนู้นก็ไปอยู่โมแล้วนี่หว่า
บอส แม่
อ๋อมีบอสนี่หว่าในคอกม้ามีบอสว่ะทุกคนข้างหลังอะไรมาวะอ๋อบอท
ไม่ตัวละพี่ตัว มาแล้วมาแล้วไม่ดีหนักประเทศ
โอเค
โอเค
สองตัว
โอเคครับพี่เมาเจอคนนะตอนนี้เนี่ย
ติดบอสได้แล้ว
เดี๋ยวก็ รีกระสุนก่อนติดบอสเด้พี่เมาเอาพี่เมาตายแล้ว
โอ้มันดูแลพื้นที่นี้ตาย
อย่า
เอาตายแล้ว
เออ
<laughs> พี่เมาตัวอีกแล้ว
โอ้ย ตาย
ไอ้บอทนี่ก็ยิงโคตรโดนเลย
เฮ้ยมัน ระวังด้วยแต่มันที่มันยิงผมเลย
โอเค โอเคโอเค เราติดบอทบอสนะทุกคนนะเราไปช่วยแกไม่ได้เว้ยตอนเนี้ย
ตายบอสเป็นนี้ เรากลับขังแซงวะเนี่ย
กับแจ้งว่านี่อะไรแล้ว
ตูดจากกูเลย
เออ
<laughs> พี่เมากับน้องฟิล์มเนี่ยตุยไม่พักเลยนะครับทุกคน 2-3 เกมมันนี้นะ
ตายอยู่นั่นที่มัน มาจาก กลางบ้านของผม
ตอนนี้เรา
จะตายข้างหลังออกข้างบน
รอกันก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมไปเคลียร์บอทกับน้องฟิล์มไม่จบดีกว่าทุกคนรำคาญไม่ใช่อะไรหรอกมันยิงไม่หยุดเลยเนี่ยยิงทะลุไม้มาด้วยเฮีย
ข้างหลัง
โบถูกกฎหมายพวกนี้เนี่ย ไปเคลียร์เลยดีกว่า เคลียร์บอทให้มันจบ บอทน็อกบอทน็อกบอทตายบอทตาย
ตายตาย
หมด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  โอเคตอนนี้บอสตุยไปแล้วทุกคน
เอ็กเซลไม่ได้
โอเคเดี๋ยวโอ้น้องฟิล์มไปเปิด safe ละ งั้นผมขอรีกระสุนก่อนละกันเดี๋ยวเราเปิดกุญแจบ้านคอกม้าก่อนละกันทุกคนแนะนำว่าซื้อบ้างไว้ก็ได้นะทุกคนนะกุญแจคอกม้าเนี่ยเผื่อได้กุญแจ
โอ้ โห เป็นเลย
นี่กำแพงกระตุ้นเลย
200,000 300,000นะ เผื่อได้ของทองได้ยูโทเปียอะไรพวกนั้นนะครับทุกคนบ้านนี้ออกให้อยู่นะผมบอกเลย เอาดูก่อนเผื่อได้ของดีๆดอกไม่กี่หมื่นเองทุกคนซื้อมาไว้ขัน
ไอ้ดอกนู้น
ไว้ไข่เล่นๆก็ได้ทุกคน
ไอ้ดอกการันตี
มันมี airdrop การันตีด้วยเว้ยทุกคนดูดิ airdrop การันตีนี่คือการันตีของแดงเลยเฮ้ยใครมาวะ พี่ไม่รู้ใครมา อ๋อ bot อีเวนต์
เฮ้ย
ทำชอบไปหลอน bot อีเวนต์เนี่ย ตกใจหมดบางทีวิ่งมากัน bot อีเวนต์ ระแวงหมดอะ หน่วยมาดูเห็นบ้านนี่ airdrop การันตีเนี่ย
การันตีเลยนะของแดง
แต่ว่าต้องใช้เวลาเปิดนะครับทุกคนนี่ airdrop การันตีเลยเนี่ย
เรือแม็กไงเรือแม็ก เรือเต็ม
โอเคโอเค ไปเดี๋ยวไปเก็บกระสุนบอสก่อนทุกคน airdrop การันตีเลยนั่นน่ะทุกคนคือมีของแดงแน่นอนครับใน airdrop นั้นน่ะ เดี๋ยวมาเก็บจนน้องฟิล์มเก็บกระสุนก่อนละกัน นี่เอามาเลย ถ้าเอาอันนี้ใส่กับ เอาไปเถอะทุกคนไม่เป็นไรยังไงเราก็ นี่อยู่แล้วเราเอา MPX มาเอาจอเนื้อมาทุกคนไม่ได้ใช้กระสุนสีดิ เสียงผมแปลกๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าเจ็บคอมากครับช่วงนี้
เรื่อง
โอเคเนาะ สายยงบาสีเหลืองนี่ใครที่ยิงลูกน้องบอสได้ก็พยายามเก็บไปด้วยนะทุกคนแพงเหมือนกันนะ บางทีราคาขึ้นเป็นหมื่นเลยนะครับเห็นจริงๆมัน 6,000 7,000 8,000 อะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าราคาก็แพงอยู่ ไหนเหลืองนี่เฮ้ย
วะ
โนมีเสียงหน้าผีวะ ใครวะ มีคนมาทุกคน ไป แม่งทำเนียนทำเนียนเอาปีปันตันโอ้ย มันใส่ออกมา อยู่ระเบิด อีกลูกนึง
นี่ไม่รู้เลย
เฮ้ยอะไรวะ สายนี่อะไรอ๋อสายบอสสายบอส
เฮ้ย ตาย
สวยน้องด้วยตายไปหนึ่งตอนนี้น้องฟิล์มยิงตายหนึ่ง ว้ายไอ้เหี้ยออก บดหัวก่อนกู มาไหนอยู่ไหนเฮ้ยเนี่ยหน้าปีนี้ ตาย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 
ตายเลยเหรอ
ตายเลยตายเลย
กล้ามันใช่ไหม
มันยิงข้ามมันเลย อุ้ยเกือบ
เรา
ไปแล้วไม่น่า
ก้อนตรงนี้ แดง
ฉีดยาเขียวก่อนทุกคน
ในตัวโม่ ยังย่องอยู่เลย
โอเค
เมื่อกี้อะถ้า ไป
เราเก็บของนี้เลยก็ได้เนาะ
ตะเมา
เดี๋ยวไปเลยนะ เรื่องเราออกเปล่า
เดี๋ยวเก็บของรีตัวแล้วก็ออกกระเป๋าดีกว่าทุกคนนะเพราะว่ามันยังดักกันอยู่เลยฝั่งโน้นอันตรายมากๆผมขอดูของพี่ชายหน่อย
ไอตัวนี้เต็มเลย
คือ
ครับพี่ชาย
ข้างมาตั้งหนึ่งปีเป็นออกหนึ่งปีตาม
โอ้ ทุกคนเซต 5ว่ะ
ตามปี
หมวก4ด้วยของดีจ้า AN94 ครับ GS2 มาจากไหนวะตัวนี้มาจากโมเหรอหรือว่าตีหลังเราก็ไม่แน่ใจ
เขาว่างไป
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างเนาะ เอ้าแล้ว magazine มันไปไหนเนี่ย โอ้กระสุนอยู่นอก safe ด้วยว่ะ เปลี่ยนกระเป๋าเลย แล้ว magazine เองไปไหนเนี่ยหล่นเหรอ
เดียววะ เปล่าวะ
เก็บมาครับเก็บมาก่อน เก็บมาด้วยหูฟังอะ เอาเบอร์น้องเอาเบอร์ ไปออกทอดเปล่า
เอาวิ่งไปก็ตายโอ้ง
ใช่ถ้าเราออกตอนนี้เราก็ต้องโดนยิงแน่นอนครับเพราะว่าฝั่งโน้นยังยิงอยู่เลย มันยังมีคนดักอยู่ทุกคนแต่ว่าผมก็เสียดายนะของที่เหลือ ไปน้องฟิล์มไปแล้วเราไปออกกระเป๋าดีกว่าทุกคน แม่พี่เมาส์แกรอนานเลย
เปลี่ยนอะไรแต่ว่าโคตร
เด็กเหลืองนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลย ว่าผมเปลี่ยนไปเลยดีกว่าทุกคน เปลี่ยนเลยไปกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนแป๊บนึง ขอกินน้ำแป๊บนะนุ่มบอดยิงน้องฟิล์มใช่ไหม เสียดายอ่ะทุกคน
ยิงก็กู้แล้วหยุดไหม
ของที่เหลือเนี่ย ผมต้องจัดของให้เสร็จเลยนะเพื่อที่ว่าไปถึงก็จะได้ออกเลยทุกคน ไปถึงปุ๊บได้ออกปั๊บ ไม่ได้ต้องเสียเวลาจัดของอีกรอบหนึ่ง เผลอๆอาจจะมีคนมายิงเราก็ได้อะไรแบบนั้นนะทุกคนนะ เก็บไปเก็บไป โอเคกินน้ำก่อนสักกระป๋องหนึ่ง โอ้เกาะสีก็ยังเหลือเลย เสียดายจัดเกาะสีสปาร์ตันนี้ก็แพงนะทุกคนนะ เสียงระเบิดควัน เอาน้ำไว้ ไปไม่มีอะไรละ เบิร์นคนนู้นเขาอยู่โมอยู่เลยปล่อยเขาเลยเขาไม่ได้มากับเรา เดี๋ยวเราไปออกกระเป๋าเลยหวังว่าคงไม่มีใครดักผมแล้วนะครับพี่ ผมขอไปออกกระเป๋าแล้วกันผมไม่ออกจุดออกโน่ผมขอออกกระเป๋านะ อย่าดักแล้วกันนะครับ น่าจะไม่มีใครดักแล้วแหละเงียบกริบเลยตอนนี้นะแมปอะ
โดนแล้วมั้ง
เฮ้ยหน่วยบอดยิงใครไม่รู้ ทุกคน มาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมีคนเปิด airdrop
มันปวกเดียวกั มันอยู่กันได้
โอเค เราออกได้แล้วเย่เย่เย่
แต่เปิดกูจะตัวแบบ
ไปดูเกมใหม่กันเลยดีกว่าทุกคนไป มาทุกคนเกมใหม่ครับเกมนี้อยู่กับพี่บ่าวแบงค์กับน้องฟิล์มเหมือนเดิมอุ้ยเกิดตรงนี้มา
ได้เปิดแล้วได้เปิดแล้ว
โอ้ได้เปิด800,000ว่ะมีคนได้เปิด800,000ว่ะทุกคน
ขอเปิดมั่งได้ป่าวะ
จัดไปพี่ชาย
ไม่ได้วะไม่ได้วะ เอ้ยให้ผมเปิดดิถ้าของแดงมาเดี๋ยวให้เลย
<laughs> เออ อ่ะให้เขาเคลียร์กัน
บอกอะไม่ได้อยากได้ของแดงไงอยากได้เปิด
ให้เขาเคลียร์กันสองคน
แกดวงไม่ดีว่ะ
<laughs> เอ้ยดีจังรอบนี้เกิดใกล้โมทุกคนไป ไม่รู้มีตี้วิ่งมาโมแล้วหรือยังนะตอนนี้ มีสวยจัด อย่างกับเหล็กกุดชาร์ปทุกคนมีด
มันก็ถอดให้กูอยู่
ปั๊บ เฮ้ยหน่วยพี่เสียงปืนอยู่โน่นโน น่าจะกำลังวิ่งมาโมนะทุกคน มันเราต้องระวังให้ดีเพราะข้างนอกมันอันตรายทุกคนมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่
เริ่มเข้าอุ้ยเยี่ยมมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ฟุกฟุกโคตรฟุกเลยผมยิงเข้าหน้ามันพี่ ยังเหลืออีกยังเหลือยังมี RPK อีก นี่อยู่หน้าโมเลยเฮ้ยเพื่อนมันวิ่งมาอีกหนึ่ง
เอาไปเคมโยกไปไหนวะ
โยกมาประตูแตกเนาะ
เอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่
ประตูแตกเลย ตรงรถที่9เลย
มันจะเข้าทางหน้าเราแบงค์
มัน
อืม
ผมปาระเบิดนะ รถกระบะสีขาวกล่องเขียวอยู่อ่ะพี่ตรงที่ข้ามทางรถสองคันได้
ผมขึ้นข้างบนยิงได้ป่าวะ
มันโดดข้ามไปแล้วผมยิงขามันอยู่ไม่ตายไม่ตาย
มันย่องลงข้างใต้วะ
ขามันขาดขามันขาด
เข้ามาในนี้หมดแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
ล้อมตัวนึง
สวยฟิล์มต้อย
ตามตาย
สวยฟิล์ม
อยู่ใต้ผมเลยตู้เกมอ่ะ
สวยสวยสวย
แล้วมันยิงออกไปกูยิงไม่ได้
วิ่งหนีแล้ว
ออกไปไหนอะ
ไปข้างโมพี่
เนี่ยบอลยิงมันอยู่เนี่ยอ๋อมันยังอยู่มันยังอยู่
เหมือนข้างห้องน้ำอ่ะ โอ้คอกม้าก็มีอีก เมื่อกี้ฟุกจัดเลยยิงเข้าหน้าอุ้ย RPK
โอ้ยจะตาย ดันกูแน่ ดันผมมันดันผมออกแดง
โอเคโอเค เดี๋ยวเรา วิ่งมาน้องวิ่งมา
ตายหนึ่ง
วิ่งมาดิพี่วิ่งมาดิพี่
ไอ้บิ๊กปาระเบิดได้ไหม อยู่บันได บอทกำลังดันมานะบอทกำลังดัน
เดี๋ยวพี่ต้องลองแรกก่อนพี่ไม่มีระเบิดแล้ววะมีแต่ตะโมก มีสตันต้องหลกอะ
อยู่หน้าผมเลย ตายเอ้าไม่มีใครมาเลยอ่ะ
โอ้ น้องฟิล์มตายวะ
มาอะไรวะ เอาเลยมิกอย่าไปกลัว
ได้น้องให้น้องบอกพี่จัดให้ ทิ้งพี่แบงค์ไว้พอให้พี่แบงค์จัดการ ไหนอยู่ไหน นั่นมันอยู่ตรงไหน กูเอาปืนลั่นกู พี่แบงค์ ช่วยด้วยพี่ สวย โอเคหมดตี้เราทิ้งพี่แบงค์ได้ไม่เป็นไรทุกคนเราตายไม่เป็นไร
โอ้ย เราแทนมานี่หว่า เปิดไปยังเนี่ย
ยัง
โอ้พี่แบงค์ได้เปิด800,000ว่ะ
ดี
โอเคเกมนี้อยู่กับน้องดินนะทุกคนนะน้องดินตัวตึงครับแบบน้องฟิล์มเหมือนเดิมเลย
เจอในพี่
รอบนี้ MPX เหมือนเดิม ไม่ค่อยเจอว่ะน้อง
ไม่รู้อ่ะ มันไม่
พี่เล่นมาไม่ค่อยเจอเลย
ถ้าเจอก็จำ
อ๋อ
ต้องเล่นเซตใหญ่อ่ะต่อจะเจอแบบไร
ผม ใช่พี่ผมไปด้านในผมไปเล่นไล่ตอนกลางวันนะพี่ผมเจอในสามตาติดอ่ะผมไปเปิด800,000อ่ะ
เอาอะไรของกูเนี่ยเอาแล้วกูไปนอนทำไมเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
สไน วิ่ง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 
ยิงใคร
ไม่รู้
ยิงใครอ่ะ
อ่ะสไนว่ะ ไป
ระวังเปิดมา
ไม่รู้ได้เปิดไหมเนาะไป
ไม่น่าได้เปิดนะ
น่าจะไปโมก่อนทุกคน
เฮ้ย พี่สอนผมพูดภาษาใต้หน่อยพี่ สอนหน่อย
ภาษาใต้อะน้องเอาน้องฟิล์มจัดไปน้อง
สอนคำว่าอะไรเออ
ได้หมดพี่ได้หมดได้หมด
จัดไปน้องฟิล์ม
basic เลยนะ basic เลยเหยียดแหมหมวดดอ
ได้ basic เลย ยึดแมมหัวดอ นี่เหรอ
<laughs> ใช่
โอเค
เดี๋ยวภาษาใต้
ไม่ได้เอา smoke มาจะเปิดเซฟฟรีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผม smoke ให้
ระวังน่าจะวิ่งตาม ถ้าแก smoke
เปิดเลย
ไปเก็บเลย
เปิดเลยน้องดิน
โอ้สโมก
เปิดเลย
มาไกล
ไกลเลย
เปิดเลยเปิดเลย เราเปิดห้องไหนดีวะทุกคน เปิด2 0 1ได้ไหมไม่รู้นะ
กินน้ำเลย
ไม่สนแล้ว
ขอดีกระสุนก่อนทุกคน ปับปับ
ไอ้มิก แล้ว
อุ้ย ในโมมีคนเหรอวะ ไปพี่มาเร็ว มีบอสเหรอ
ไม่ใช่นี่ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็มันหยองเลย
เฮ้ยเสียงคนย่องพี่
มีใช่ไหม
คนนั้นน่ะ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
อ๋อบอด
โอเคโอเค
เข้าบ้านนะ
บอดก็เลยไหม
มาเรามาลุ้น800,000กันดีกว่าทุกคน ดูดิจะได้อะไร
ระวังไว้
ขอของดีหน่อยเฮ้ยเฮ้ยสี่ช่องว่ะ โอ้
บอดพี่บอดบอด
ได้ของทอง ไปลุ้นอีกเซฟหนึ่งลุ้นอีกเซฟหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยหกช่องว่ะโอ้โหลูกปั้นเก๋ไอ้ซาด
ระวัง
ทำไมเกลือจังว่า800,000เนี่ย ดอกละเป็นล้านแล้วนะตอนเนี้ยทุกคนดอกเป็นล้านเลยนะเว้ย เกลือจัด
เออพี่เมย์เออผมไปเชิญเพื่อนผมอะเข้ามาในไลน์นะพี่
อืม
ทำ YouTube เหมือนกันอะ
อ๋อพี่เห็นแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ได้ของทอง
โอ้ยเอ้ยบนอันนี้
โอเค
MK เก็บเสียง
คนไหนพี่
ฝั่งที่มันตามมา
ฮะพี่
อ่าอ่าอ่า
ที่มันตามมาแต่ตรงเนี้ยก็มีคนนะ
อ๋อ
โอเคตอนนี้มีคนเต็มเลย
ผมนี่หวานเจี๊ยบเลย
นี
อยู่ไหนอยู่ไหน
่ นอกดินมาเล่นสไนทุกคนวิชาทหารราบอุ้ยตีนยิงอะไรวะ
เฮ้ย พี่
ฮะ
เซตห้าตายหนึ่งเซตห้าตายหนึ่งพี่ไอ้ป้อมปืน
เย็ด
ตรงไหนอ่ะ
เซตห้าป้อมปืนป้อมปืน
สวยสวย
โอเคโอเคเอาเรื่องจัดน้องตีนกู
มันปาระเบิดใส่กันอะ
ดอ
ใช่มันเล่นกัน
ใช่
สวยน้องตีนสวยทำดีน้องทำดี
ตายแบบว่ากูเปิดแม่งเลยสัตว์
<laughs> น้องฟิล์มเปิด201อะ ตอนนี้เราต้องรอก่อนครับทุกคนเราต้องรอเพราะว่ามี2ตี้วิ่งมาไปครับเดี๋ยวพาน้องตินไปเก็บของก่อนนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเราจะตุยกันหรือเปล่า เราต้อง cover ให้น้องมันนะน้องมันยิงเซต5ได้ แต่นี้บอท ยิงไปน่ารำคาญบอทนี่ชอบทำแผนแตก
เออพี่มาทำคลิปเหรอพี่มิก พี่มาทำคลิปเหรอ
ใช่ใช่ พี่ก็ทำคลิปอยู่แล้วน้อง
อ๋อ
อัดอยู่แล้วปกติ
ช่วงนี้ผมไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรลง ตอนนี้ไม่ค่อยมีคลิปให้ลงผมลงเลยช่วงนี้
เออจริงพี่ก็คิดเหมือนเองนั่นแหละ มันเหมือนมันเดิมๆอ่ะ
บวกกับที่ผมเรียนด้วยอะพี่ผมเรียนเลิกทีละ5 โมงอะ
อืม เรียนไปน้องเรียนไปเรียนไปเยอะๆ แต่ว่าเรียนไปก็ไม่ได้เป็นครูหรอกน้องเชื่อพี่ดิ เองเข้าใจปะ
<laughs>
<laughs> เองเชื่อพี่ดิ เรียนไปก็ไม่ได้เป็นครูหรอกเว้ย แต่ว่าก็ดีแล้วตั้งใจเรียนไว้น้องเรียนไปเดี๋ยวจะได้ทำงาน
เชียบเชียบเชียบ
เออเรียนไปไม่ได้เป็นครูเองเชื่อคำนี้ดิ
MK เก็บเสียงอยู่หน้าคอกม้า
โอเคน้องโอเค
โอ้พี่ใช้หูฟังอะไรเนี่ยพี่ทำไมผมไม่ได้ยินเลย
ที่มันยิงอยู่มันขึ้นแสงแดง
น้องฟิล์มหูเทพน้องตีนเอ้ยนี่พี่ก็ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยตรง mark เหลืองเนี่ย มันขึ้นแสงเหมือนกันนะ
วิ่งออกหรือเปล่าพี่วิ่งออกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ มันยังคงดักกันอยู่นั่นแหละ มันต้องอยู่แถวนั้นแหละ พี่ว่าไม่ได้ออกหรอกมันต้องกำลัง รอหนุ่มน้ากันอยู่ตอนนี้ไปเก็บไม่ได้นะทุกคน
เฮ้ยพี่ระวังพี่ปั๊มปืนพี่ เฮ้ยไหนไหน
อะไร ไหนจริงเหรอ
ตรงไหน
พี่วิ่งโดดวิ่งโดดไปแล้ววิ่งโดดไปแล้ว
ตรงไหน
ใช่เหรอ
เนี่ยหน้าผมเลย ไอ้มาเขียวอะ
หน้าน้อง มาเขียว ตรงข้างล่างปืนใหญ่เหรอ
อยู่กลางถนนเลยเหรอ
กลางถนนเลยพี่ ใช่วิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค
วิ่งไปไหนแล้ว
วิ่งขึ้นเกาะกลางขึ้นเกาะกลาง
ขึ้นเกาะกลางใช่ไหม
อ๋อโอเค
ไปเลยไป ไปเลยไปเลยไปเลยแม่น้องฟิล์มไป อุ้ย
ตายหนึ่งพี่ MK กับเสียงพี่ตายหนึ่ง
เย่ตึงจัด
สวยตรงไหนตาย
เกาะกลางเกาะกลางตรงสะพานอ่ะ
โอเคโอเคน้องตีนยิงตาย
เอ้ยมีอีกเหรอ
ยังมีอีกประมาณนี้ใช่มีอีกมีอีก
หนึ่งว่ะ โอเคมีอีกนะ
เนี่ยมันอยู่บนสะพานเหรอ
ใช่บนสะพานตายไปหนึ่งแล้ว
โอเค อันน่าจะอยู่ข้างล่าง
มันมี
พี่ว่าน่าจะอยู่ข้างล่างฟิล์มตรงใต้สะพานข้ามไปคอกมา
มันมีสองทีมพี่มีทั้งหมดแล้วก็คนอ่ะผสมกัน
โอเคเดี๋ยวไป
เฮ้ยคนมันวิ่งอยู่สี่แยกเนี่ย
ช่วยน้องตีนก่อน น่าจะตี้มันแหละน่าจะเพื่อนมันหรือไม่ก็คนละตี้
สี่แยกน้องระวัง
ตีนระวังนะ
นี่เห็นปะ
ตรงไหนอะผมไม่เห็นเลย
สี่แยกสี่แยก
เออ สี่แยก
เนี่ย
อ๋อ
นี่เดี๋ยวไปเล็งบนนี้เดี๋ยวไปเล็งบนนี้เดี๋ยวไปเล็งบนนี้น้อง
หมดดิ
โอเค
เฮ้ยเนี่ย น็อกน็อกน็อกตามตายตามตาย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 
สวย ทำตาย สวย
สวย
ไม่รู้ปืนอะไรอ่ะ
ยังน็อกอยู่นะ
ใช่ใช่ยังน็อกอยู่ไม่รู้มีดึงตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีดึงตัวเองไหม เดี๋ยวขอรีตัวก่อนละกันตอนนี้
พี่บิ๊กยิงตัวเดียวคมไหมวะ
มันน่าจะมันแหละแต่ไม่รู้ได้นงว่าได้ผีแล้ว
เออนั่นแหละ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็วิ่งเช็คกันหมดแล้วนะ
เก็บเลย
พี่มาเก็บเลยนี่พี่เนี่ย
ไหนมาดูของหน่อยดิ ว่าได้ใครนะ
อันนี้ศพฟรีพี่
ไหน อยู่ไหน
เนี่ย
เอาได้ผมเฉยโอ้ MK ว่ะเซตอาด้วย
ไอ้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยไม่
เคน้องตินยิง
ไอ้อันนี้ศพผมพี่
อันนี้ผมยิงนะช่วยกันยิงกับน้องฟิล์มสองคนเมื่อกี้โอ้เซตดีว่ะ
โอ้อันนี้ก็อีกกระบอกหนึ่ง
ดูดิ MPX พารวยจัดทุกคนเอาเรื่อง เก็บของก่อนครับตอนนี้
ตายโหงมันนี่ไอ้เหี้ย
<laughs> AX ด้วยว่ะ
จะไม่มีใครไหวกับพี่เราหรอกพี่สักคนน่ะ
เออใช่น้องตีนหมัน ผมเก็บของไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยก็มีชุบตัวเอง
ตายไหนตายไหน แล้วเราเก็บอย่างโล่งอ่ะฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่
มีชุบตัวเองน้องเอ้ยตัวนี้มีชุบตัวเองโอ้มีกี่เมาส์วะ โอ้สโคปเนี่ยดึงตัวเองสองอันเลย อันนี้น่าจะซุกไหนนะทุกคนตัวนี้น่าจะซุกไหนวะโอ้เอ็กอีกกระบอกหนึ่ง ว้าเก็บยังไงเนี่ยเก็บไม่ถูกเลย
ว่ากูตายแน่เลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอเร่ง speed ละกันนะผมเก็บของยาวๆเลยครับจังหวะนี้ โอเคเสร็จแล้วทุกคนเกมนี้ออก 719,000 ครับทุกคนนี่ โคตรอิ่มเลย ตัวหนักเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย โอ้เดินไม่ออกเลยว่ะ AX 2กระบอก MK 1กระบอก อิ่มอะไรขนาดนั้น เนี่ยผมบอกแล้วว่าปืนอะไรก็สู้รูดขาไม่ได้ครับถ้าเราได้เปรียบอะ อยู่ที่ว่า timing ด้วยแล้วก็ความได้เปรียบของเราด้วยถ้ายิ่งได้เปรียบเราก็จะชนะนะครับทุกคน แต่ถ้าพลาดเนี่ยก็เราก็จะตุย ตราบใดที่เราได้เปรียบเนี่ยทุกคนก็จะสู้ได้ผมบอกเลยต่อให้เป็นปืนอะไรก็ตามครับถ้าเราได้เปรียบ เราได้จุดดักที่ดีเราได้จังหวะยิงที่ดีเราได้ timing ที่ดีเนี่ย เกมนี้ถ้า timing ดีเราก็จะรอดนะถ้า timing ไม่ค่อยดีแล้วสักเท่าไหร่เนี่ยก็จะเล่นยากหน่อย สมมติว่าเจออีกตี้นึงอ่ะมีอีกตี้นึงมาอะไรแบบนั้นนะทุกคน timing แบบชนกันอะไรแบบนั้นนะมันก็จะน่ากลัวหน่อย รอดก็คือรอดครับไม่รอดก็คือไม่รอดนะทุกคนถ้า timing ไม่ค่อยดี ไปครับเดี๋ยวเราไปออกกันเลยดีกว่าทุกคน โอเคเรามาถึงจุดออกอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่ทุกคนบาย